ในเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง หม้องเป็นที่อาศัยของเซียงยาน เพิ่นเป็นพ่อค้าที่คิดว่าเจ้าของนี่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน มีมื้อหนึ่ง ลูกค้าเข้ามาซื้อดอกไม้ เพิ่นก็เลยไปแกล้งลูกค้าเพื่อสิอยากรู้ว่าผู้ใดฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน โดยที่เจ้าของคิดว่าเจ้าของนั่นล่ะเป็นผู้ฉลาดที่สุด
ดอกไหน
ดอกใหญ่เนี่ย
เอาดอกนี่พ่อใหญ่
ลองดมเบิ่งกันนะมันสิหอมเด้เนี่ย
อุ้ย อุ้ย พ่อใหญ่อันนี้แหม่ก็สลาดแท้เรื่องแกล้งคนนี่เจ้านี่ปะโถ
คันว่าคันสิว่าข่อยสลาดถามจักหน่อยกันนะเบิดหมู่บ้านนี่ผู้ใดสลาดกว่าหมู่
โอ้ยข่อยก็ว่าเสียงเมียงกันแล้ว
ถามมาได้ข่อยก็ว่าเสียง
เมียงเนาะ
บักใดเดี๋ยวนี้มันคือเสียงเมียงเหรอ อยากรู้แท้เนาะ
โอ้ยพ่อใหญ่ได้หยังมาขายนี่
มื้อต่อมา ลูกค้าก็มาซื้อของอยู่ร้านคือเก่า เซียงยานก็หาวิธีแกล้งลูกค้าอีกคือเก่า
นี่อันนี้ก็ของดี
ไม่หยัง
กล้องส่องทางไกลเด้อนี่
ห่วยมาใส่จังได
หายากคัก เจ้าลอง
ใส่จังไดพ่อใหญ่
เจ้าเอาใส่ตาตัว
ใส่ตา
แม่นเอาใส่ตามันสิเดียวเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าต้องหมุนพร้อมหมุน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 คักคักหมุนคักคักมันจะสิเห็น
หมุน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  โอ้เห็นไก่ตัวละเนาะ เอาอันนี้แล้วพ่อใหญ่
เอานี่บ่อืมได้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 
เจ้าเป็นหยังมาหัว
ตาเจ้าเจ้าซ่องมึงตาเจ้าดู
ซ่อง
ตาเจ้าแหม่
โอ้ยพ่อเฒ่าอันนี้เนาะ มาสลาดแนวแกล้งคนนี่ฮะ
กันสิว่าจังสั่นข่อยถามเนี่ยนะเบิดหมู่บ้านเนี่ยมันผู้ใดสลาดคักกว่าหมู่เหรอ
เสียงเมียง
เสียงเมียงก็ว่าเสียงเมียงแล้วเสียงเมียงสลาดเนาะ
เมื่อวานก็เสียงเมียงมื้อนี้ก็เสียงเมียง
เสียงเมียงเนาะ
เสียงเมียงมันเป็นไผ
ลาสลาด
อยากฮู้คักแท้ โอ้
มื้อต่อมา
เอาพ่อใหญ่วันนี้บ่ขายของแต่
ก็มีลูกค้ามาร้านค้าพ่อใหญ่เซียงยานคือเก่า พ่อใหญ่เซียงยานแฮ่งบ่ได้ขายของมื้อนี้ เพิ่นก็เลยชวนลูกค้าไปกินข้าวอยู่เรือน แล้วก็สิหาเรื่องแกล้งลูกค้าคือเก่าหั้น
เนี่ยพ่อใหญ่ตำบักหุ่งอยู่เฮียนเนี่ยป้าป้าป้าไปกิน
ห่วยบอกเป็นตาแซ่บแท้
ป้าไปกินน้ำพ่อใหญ่เนี่ยป้า
ไปไปกินแล้วแน่
ป้าไปเนี่ย โอ้มามามาหลามา ไก่ฮอดแล้วไก่ฮอดแล้ว
ไก่เนาะเฮือนเจ้านี่เนาะ
จักไก่มังได้บุเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่สิร้องเพลงสู่ฟัง มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อบ่อยากเจอบ่อยากพ้อมาโลดเด้อผี มาล่ะฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เดี๋ยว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 วาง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 เตรียมไว้วางเตรียมไว้ก่อนโตสิกินเขาเนี่ยบ่ได้บ่ได้
กินข้าวเลยบ่ ไม่
ก่อนโตสิกินเขานี่โตต้องล้างมือก่อนโตหูบ่หืมเบิ่งมาพี่เป็นไงสิหาแนวมาล้างให้โอ้ยเอานี่สบู่เอา
นี่แม่นสบู่บ่นี่
สบู่สบู่
สีหยังคือเป็นจังซี่
มันสบู่คือกันนั่นล่ะมันเฮ็ดสีแตกต่างกันซื่อๆล้างมันก็สะอาดคือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อ เอาน้ำมาน้ำมา
เอา เอา ล้างเราไป เอา
ว้าย ว้าย
เป็นยัง
มันคือดำจังซี่ล้างไหมก็น่ะ
ว้าย สิบ่ดำได้จังใดมันสบู่ทานได้เนี่ย
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เนาะ จังแม่นเจ้าคักเนาะ
สลัด
สลาดคัก
จังซี่แล้วคันสิว่าจังสั่นพ่อใหญ่ถามจังไหนกันนะ แม่นเบิดหมู่บ้านนี่แม่นผู้ใดสลาดที่สุดเหรอ
โอ้ยถามมาได้บักเสียงเมียงตัวล่ะ
บักเสียงเมียอีกแล้วติ
ไม่ แม่นตัวล่ะ
มันเป็นไผก็ได้เนี่ยบักเสียงเมียงนี่เฮ้อกูคืออยากฮู้คักแท้มื้อนี้ ไปสิไปหาบักเสียงเมียงเบิ่งกันนะคือได้ยินคนเว้าดูแท้ว่ามันเก่ง นี่ ข่อยสิเอาบังตดนี่ สิใส่ตดข่อยตดข่อยนี่เหม็นที่สุดในโลกสิเอาไปให้มันดม ว่าแล้วก็สิตดกันนะ อืม ข่อยสิเอาไปให้มันดมไป มาพี่มึงมึงเสร็จกูแท้บักเสียงเมียงมึงมื้อนี้ ไปว่ามึงเก่งนะเก่งนะ ได้ดมตดกูนี่มึงสิรู้ซึ้งถึงความเหม็นที่สุดในโลก
มาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอ้ายได้เจ้าสิซื้อต้องสังทอแขน เออ
โอ้ย พ่อใหญ่ไผน้อยอยู่นี่
เออ
พ่อใหญ่
ฝากเสียงแคนลอยลม
พ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่
เอ้า
โอ้ย
ว่าจังไดไปจังไดมาจังไดเนาะเออ
โอ้ยข่อยเดินทางมาไกลไกลข่อยขอกินน้ำจักกระบอกแหน่
เอาแล้วอันย้วนกระบอกหันมันมันหยังคะสัน
ไม่อันนี้นี่ มันเป็นกระบอกตดของข่อยเอง ข่อยสิเอาไปให้บักเสียงเมียงมันดม ได้ยินข่าวว่ามันนี่เก่งคักเก่งแน่ คันมือนี่มันดมตดข่อยแสดงว่ามันโง่ที่สุดในโลก <laughs> เสร็จกูแท้บักเสียงเมียงมันนี่
โอ้เป็นจังสันติ
แม่น
เจ้าเดินทางมาไกลบ่แม่นตดในกระบอกไม้ไผ่นั่นมันละเหยเบิดแล้วติ
เฮ้อ มันเป็นแม่นละบ่
ลองดมเบิ่งดูหั่น
โอ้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 
โอ้ยเบิดแล้วล่ะ อืม เป็นจังได เป็นจังได
โอ้ยขมคอ
โอ้
ยสมาสัวเถอะเนาะดมตัวเจ้าของหั่น
แม่นเจ้าแม่นไผมาหล่อให้ข่อยดมตดเจ้าของเนี่ยเนี่ย
โตข่อยนี่ล่ะซื้อเสี่ยงเมียงหั่น ผู้สลาดในหมู่บ้านนี่สลาดที่สุดแล้วนี่
ฮะ เจ้าตีบักเสียงเมียง
แม่นข่อยนี่ล่ะ
โอ้ยหาขวามึงเอ้ยเนาะ มาหลอกกูดมตดเจ้าของ
สมาสัวแท้เนาะคนเฮาหั่นสัวคักสัวแน่สัว
ตัวกูแต่นอบัดนี้
สุดท้ายแล้วเซียงยานก็ถูกเซียงเมี่ยงล่อให้ดมตดเจ้าของ เซียงยานก็เลยได้กลับไปหมู่บ้านเจ้าของเพราะว่ารู้แล้วว่าเซียงเมี่ยงนี่เป็นคนที่ฉลาดที่สุดอีหลี
เออเออเออ เอ้า โอ้ย สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อนางสาวคุณกรศรีชำนี ค่ะ รับบทเป็นเซียงเมียง สันดอกว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tanattha Sonaiem รับบทเป็นเซียงย่านจ้า
We've come a long way
เอ้า
from where we began.
กล้องกล้องกล้อง
Oh, I'll tell you
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวราชินีกรอุปคุณ รับบทเป็นชาวบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลุงศิลาชินบุตรรับบทเป็นชาวบ้านค่ะ
สวัสดีจ้า ดิฉันนางสาววรนุชจันร่อง รับบทเป็นชาวบ้านค่ะ
สวัสดีจ้า นางสาวดารวรรณโคตพัฒน์รับบทเป็นชาวบ้านจ้า
I know we love to hit the road and
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิจิราพดาวันรับบทเป็นตากล้องค่ะ
things different, see the bigger picture. Those were the